สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ถนนผ้าคามค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ คนมาขายของเยอะแยะ คนเดินเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือหน้าร้านคุณแม่นะคะ อันนี้คือหน้าร้านคุณแม่นะคะ เปิดเต็มที่เป็นแบบนี้นะคะ ไทยนิยมคามสวยจะเป็นแบบนี้นะคะ อ๋อท่านมาแวะได้นะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ อ่านี่น้อง น้องขวัญนะคะ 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 น้องเทียน ดีจ้าลูก นี่ร้านไทยนิยมคามสวยนะคะ ร้านคุณแม่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ร้านคุณแม่ค่ะ เต็มเต็มร้านเลย สักครู่คุณแม่จะกลับมาไลฟ์สดนะคะ วันนี้จะมีงานนะคะ
คอรอค่ะคอรอ
อะไรคะ
ชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ คุณแม่ขายดีไหมคะ
ขายดีจ้าโบราณโบราณจ้า
ขายดีใช่ไหมคะ คนเยอะเลยใช่ไหมคะ ยายแนนขายไก่ทอดนะคะ อร่อยมากเลยไก่เจ้านี้นะคะ อันนี้จะมีงานนะคะ จะมีงาน ชาวบ้านก็มานั่งขายของกันค่ะ อันนี้สีอะไรเนี่ย อันนี้สีอะไร สีอะไร เอาชุดนี้ ลายบักแว่น เอาชุดนี้ค่ะ มีตะกร้าด้วยนะคะ มีตะกร้าด้วยนะคะ มีตะกร้านะคะ ใครสนใจสั่งคุณแม่ได้นะคะ ตะกร้า ขายถูกถูก มีตะกร้าด้วยนะคะ ชาวบ้านมาขาย ขายดีไหมคะ จะกลับกันใช่ไหม น้องอ่อนลำพันธ์จะกลับแล้วใช่ไหม เอฟ ซี คิดถึงนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี คิดถึงนะโสภา
จากชมรมไก่เสียงราชพฤกษ์นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ
น้องหวานน้องหวาน อ๋อนี่สวยจังเลย ผ้าชุดใช่ไหมคะ
และก็กลุ่มเยาวชนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
สวยสวย มีท่านใดอยากได้ไหมคะผ้าชุดของคุณ
หนองหานหลวงนะคะ จังหวัดสกลนครด้วยเช่นเดียวกัน
ของคุณแม่หวานใช่ไหม สวยมากเลยนะคะสวยมากเลย
นะคะตอนนี้นะคะรางวัล
ไปดูการประกวดเดี๋ยวเดินไปทางนู้นก่อนนะคะ
ทั้งชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสองนะคะ
ไปเดินดูสาวน้อยนะ
ท่านคณะกรรมการก็กำลังเคร่งเครียดเลยนะคะกำลังเคร่งเครียดเลยนะคะตอนนี้นะคะเหลือรางวัลอะไรที่เรายังไม่ประกาศบ้างมีไหมเอ่ย
ประกวด
ขวัญใจประชาชนนะคะซึ่งนะคะหมายเลขขวัญใจประชาชนได้หรือยังคะ
ใช่ นี่ก็มีลำส่งท้ายแล้วครับ
จุดคัดกรองนะคะ
โอเคนะคะ
จุดคัดกรองเข้างาน
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอผลการตัดสินจากท่านคณะกรรมการอยู่นะคะซึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าผลการตัดสินนะคะของท่านคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะคะท่านก็ได้
จุดคัดกรองเข้างาน น้องเทียนจดหน่อยลูก บ่ได้ลำมาบนนี้ บ่ได้
ลงมติเป็นเอกฉันท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า น้องๆคนไหนนะคะที่จะได้รับนะคะรางวัลนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะซึ่งรางวัลของเรานะคะมีรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะก็จะได้รับรางวัลเป็นมงกุฎนะคะสายสะพายและก็ถ้วยรางวัลซึ่งจำลองจากองค์พระธาตุเชิงชุม
เป็นงานเป็นงานประกวดนะคะ
นะคะแล้วก็นอกจาก
หนูน้อยผ้าคามนะคะประกวด
ก็ยังได้ ยังมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
หนูน้อยผ้าคามนะคะ
นะคะรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่พาเข้าไปดูใกล้ๆ
นะคะแล้วก็ในรุ่นแต่ละรุ่นเราก็ยังจะมีการประกาศรางวัลขวัญใจประชาชนด้วยนะคะซึ่งก่อนอื่นนะคะขออนุญาตประกาศรางวัลขวัญใจประชาชนเลยได้ไหม
<laughs> ไป วันไปดูข้างหน้า หนูน้อยผ้าคาม
อ่าโอเคนะคะไม่มีใครบอกว่าได้ดิฉันบอกเองก็ได้ค่ะนะคะรางวัลนะคะขวัญใจ
อ๋อ
ประชาชนนะคะซึ่งเราก็ได้
มีใครนั่งไหมคะ
ผู้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้น้องปลายฟ้าใช่ไหมคะเดี๋ยวน้องปลายฟ้า
เอา ท่านนายกสวัสดีค่ะ
เป็นคนเชิญรางวัลแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เชิญอีกรอบหนึ่งนะเป็นมงกุฎเว้ยเนาะ นะคะตอนนี้นะคะขออนุญาตค่ะนะคะ
วัน มานั่ง
มอบรางวัลขวัญใจประชาชนนะคะ
นั่งนั่งขอนั่งนั่งนี่
ซึ่ง หมายเลขนะคะที่ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนรุ่นอายุไม่เกินแปดขวบนะคะได้แก่
ท่านนายกมากับใคร
มาคุณนาย
หมายเลข
คุณนายเดชะ
ไปหาเลาะพระคาม
มา
หมายเลข เชิญกรรมการก่อนดีกว่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณกุ๊กกิ๊กมาริสาผลทิราชค่ะมิสแกรนด์สกลนครปี สองพันสิบหก นะคะเป็นผู้มอบรางวัลแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องปลายฟ้านะคะเป็นผู้ส่งมอบรางวัลด้วยนะคะรางวัลขวัญใจ ประชาชนนะคะเราวัดจากการซื้อลูกโป่งนะคะซึ่งการซื้อลูกโป่งของเราก็จะนำเอาเงินรายได้ส่วนหนึ่งค่ะไปสมทบทุนนะคะการ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ในงานนะคะ
หุ้มปรียอดพระธาตุเชิงชุมนะคะ
งานประกวดหนูน้อยผ้าคามนะคะ
เอาละค่ะหมายเลขที่ได้รางวัลนะคะหมายเลข
อยู่ใกล้ๆบ้านคุณแม่
หมายเลข เอ ศูนย์หนึ่งสาม ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เอ ศูนย์หนึ่งสาม นะคะได้คะแนนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคะแนนนะคะซึ่งนั่นก็คือแปลว่าลูกโป่งหนึ่งร้อยสองลูกโอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณด้วยนะคะที่ร่วมนะสมทบทุนกับเรานะคะ เอ ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ น้องมะปรางนะคะได้รับมงกุฎนะคะสายสะพาย นะคะแล้วก็ ถ้วยรางวัล นะคะสำหรับหมายเลขต่อไปนะคะกับรุ่นอายุ เก้าถึงสิบสาม ปีนะคะกับรางวัลขวัญใจประชาชน เดี๋ยวให้น้องกุ๊กกิ๊กนะคะมอบรางวัลต่อเนื่องเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นขวัญใจประชาชนรุ่นอายุไม่เกิน แปด ขวบนะคะ ก็ได้แก่น้องมะปรางนะคะหมายเลข เอ ศูนย์ หนึ่ง สาม ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง คะแนนนะคะ เอาละค่ะนะคะ ต่อไปเป็นรุ่นอายุ เก้าถึงสิบสาม ปีนะคะสำหรับรางวัลขวัญใจประชาชนนะคะ ได้แก่หมายเลข
เดี๋ยวต่อไปมีกิจกรรมก็
บี ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ น้องยาหยีนะคะ เด็กหญิงอุไรวรรณทุ่มอุทัยค่ะนะคะ ได้คะแนนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คะแนนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องยาหยีด้วยค่ะ นะคะ ก็ได้รางวัลไป
คุยด้วยอยู่พอดี เดี๋ยวมีงานอะไร ที่เป็นนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้โควิดมันซาก่อนถ้ามี คนสกลนคร
โอเคนะคะ หลังจากนี้เราจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ อันดับที่หนึ่งแล้วก็รางวัลไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊ก
จะเข้ามาช่วย
ค่ะนะคะ ขออนุญาตขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กนะคะที่
สนใจเขาปล่อย ทีนี้ทางหัวหน้าไอ้ที่ที่สมุทรสงครามก็ขอร้องให้อบจมาช่วย
โอเค เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองรุ่นนะคะ เตรียม standby รอ โอเคค่ะ น้องปลายฟ้านะคะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องเชิญมงกุฎนะคะ
เขมราฐอะไรพวกนั้นน่ะ
เชิญมงกุฎ
อันนี้มาก็
เดี๋ยวให้น้องปลายฟ้าเชิญมงกุฎนะคะ
มีไอเดียเยอะเลย
ซึ่ง
มาช่วยกันหน่อย
จริงๆอยากจะให้เชิญหลังจากประกาศรางวัล
ไหนว่างก็ขึ้นไป
ชนะเลิศมากกว่า นะคะ ซึ่งนะคะ สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ เป็นมงกุฎนะคะ รางวัลชนะเลิศหนูน้อยผ้าย้อมครามสกลนครนะคะ ผู้เชิญมงกุฎของเราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องปลายฟ้าค่ะนะคะ น้องปลายฟ้าเด็กหญิง นนพันธ์สิริผลนะคะ อายุ สิบสอง ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สิบสองปี
ซึ่งน้องได้รับตำแหน่งนะคะ หนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ตัวมงกุฎของเรานะคะเป็นมงกุฎพระธาตุเชิงชุมนะคะ ซึ่งมีดอกตะแบกค่ะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ และที่เห็นพลอยสีน้ำเงินที่ประดับในมงกุฎนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสีครามนะคะ ผ้าย้อมครามของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ มงกุฎนี้นะคะใช้เป็นมงกุฎตอกลายนะคะ มงกุฎตอกลาย ตัวมงกุฎนะคะ เป็นเปรียบเสมือนเทือกเขาภูพานนะคะ ผู้เชิญมงกุฎของเราก็น้องปลายฟ้านะคะสวยมากๆเลย
สิบสองปีนะคะใส่ผ้าคาม
ขอเสียงปรบมือให้น้องปลายฟ้าด้วย
น้องปลายฟ้านะคะ
นะคะเป็นมงกุฎพระธาตุเชิงชุมนะคะ
สิบสองปีนะคะ
ซึ่งก็จะนะคะมอบให้สำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะคะ ในการประกวดครั้งนี้ค่ะ เอาล่ะค่ะนะคะ ขออนุญาตเรียกน้องๆนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ท่านออกมาก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่หมายเลข เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เอ ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ เอ